แมลงนูนหลวงจัดเป็นด้วงปีกแข็งที่มีขนาดลำตัวยาวประมาณ 3-4 เซนติเมตร มีสีต่างกันตั้งแต่สีขาว สีน้ำตาลอ่อน ไปจนถึงสีน้ำตาลแดง บริเวณปลายปีกจะมีจุดสีขาวข้างละ 1 จุด ตัวเมียจะวางไข่ในดินลึกประมาณ 15 เซนติเมตร หลังจากผสมพันธุ์แล้ว 14-25 วัน โดยตัวเมีย 1 ตัวสามารถวางไข่ได้ประมาณ 15-28 ฟอง เมื่อไข่ฟัก ตัวหนอนจะอาศัยอยู่ในดิน กินส่วนราก หรือหัวของพืชได้เกือบทุกชนิด โดยเฉพาะรากอ้อย หรือหัวมันสำปะหลัง และจะกัดกินมากขึ้น ตามขนาดตัวที่โตขึ้น ส่งผลให้ต้นพืชเหี่ยวและแห้งตาย เนื่องจากรากถูกกัดขาด ผลผลิตเสียหายทั้งปริมาณและคุณภาพ แมลงนูนหลวงจัดเป็นแมลงศัตรูสำคัญของพืชหลายชนิด เช่น อ้อย มันสำปะหลัง สับปะรด มันแกว มันเทศ ข้าวโพด ถั่วลิสง ผักกาดหัว ยูคาลิปตัส และไม้ผลเศรษฐกิจอื่น ๆ พื้นที่การระบาดส่วนมากจะเป็นดินทราย และระบาดในที่ดอนมากกว่าที่ลุ่ม ปัจจุบันพื้นที่การระบาดได้แก่ กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กำแพงเพชร ตาก นครราชสีมา และบุรีรัมย์ การป้องกันกำจัดแมลงนูนหลวงควรใช้วิธีผสมผสาน 1. วิธีเขตกรรม ก่อนปลูกพืชควรไถพรวนดินเพื่อทำลายระยะไข่ หนอน และดักแด้ 2. วิธีกล รณรงค์ให้เกษตรกรช่วยกันจับตัวเต็มวัยมาประกอบเป็นอาหาร เป็นวิธีการที่ประหยัดและได้ผลดีที่สุด เนื่องจากเป็นแมลงที่ออกตัวเต็มวัยปีละ1ครั้งในช่วงฝนแรก ควรจับตัวเต็มวัยที่เพิ่งออกจากดักแด้ อายุไม่เกิน 10 วันแรกของการเป็นตัวเต็มวัย ซึ่งเป็นช่วงที่ผสมพันธุ์แล้ว แต่ยังไม่วางไข่ จับในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา และจับต่อเนื่องกันประมาณ 1 เดือน วิธีนี้จะช่วยลดการระบาดของแมลงนูนหลวงในปีถัดไปได้ 3. การใช้สารเคมีควรเป็นวิธีสุดท้าย หากมีการระบาดในระดับเศรษฐกิจ สารเคมีที่ได้ผลมักเป็นสารที่ใช้พ่นหรือราดทางดิน แต่ต้องผสมเข้มข้นกว่าพ่นทางใบ ดังนั้นเกษตรกรต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าต่อการลงทุน ควรใช้กับพืชที่ให้ผลผลิตในระยะยาว เช่น ไม้ผล ไม้ยืนต้น ในอ้อยสามารถใช้ฟิโพนิล 5% SC อัตรา 80-250 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร พ่นไปตามร่องอ้อยสำหรับอ้อยตอให้เปิดหน้าดินออกทั้งสองด้านของแถวอ้อย ห่างจากตออ้อยประมาณ 8 นิ้ว แล้วพ่นสารตามร่อง จากนั้นไถกลบ ระยะเวลาที่เหมาะสม คือช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงกันยายน ซึ่งเป็นช่วงที่หนอนมีขนาดเล็ก ด้วยความปรารถนาดีจาก SPKG